สบายดีนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ซองบุญเทียมพาแซบนะทุกคนเนาะกับภาคดต,ตามภาคกดไลค์กดแชร์เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ลิปต่อไปนะทุกคนเนาะวันนี้ก็เอากระพามาต่อแป๊บแล้วก็ให้น้ำนะทุกคนเนาะต่อแปบ๊บเนาะต่อไปนี้เนาะ จะเขาก็มันเป็นแบบนี้เนาะแล้เขาก็ไปต่อต่อทางนี้ออกมาเนาะทางนี้ก็เอาลงเนาะแล้วก็ต่อันต้อนั้นเนาะหันเนาะแล้วมันได้สามปะเท่าๆกันเนาะเนาะตัวกำลังหันเอ็นแล้วก็ยังยังไม่ใช่เนาะแต่ประมาณนี้นะคุนตัวเล่นก็ยังพันได้ เอาดอกนะทุกคนเนาะแต่ว่าดอกเนาะดอกเลี้ยนเต็มอยู่นะทุกคนให้น้ำกมำนี้ก็เาให้ปากละสิบนาทีนะทุกคนเอาบ่ให้หลายนะเพราะว่าเอาโฮสมาเล้สามวันสามวันเลียนๆเลยเนาะ Văn hy sản mà đậu thuần cướp thuộc tôn là thuần ơi và chợ thảo vai nọ và chợ ảo thảo hoài nát chợ đây ảo thảo hoài đúng không đậu họ muốn Đâu? Đâu? Đâu là tôn này có lớn hiện là thường thường không lớn bỏ qua ngoại là nọ ตัวเลนห้าปีนะทุกคนจะสิประมาณนี้ม้ที่พามาเลาะบงดอดกตูเรนต้นนี้ยังนะต้นนี้น่ยังเห็น,นแต่มันออกหมดทุกต้นก็น,น่าจะออกนะทุกคน ra ra hao to lẻ lẻ lọn là này, còn một cái màn này nữa và dựa đường ngoài nữa cạnh tán nhà đèn vẩy nhịt đồn hồ <laughs> hoa <Hổ, cười> sai hồ bên nữa. Một nắm, mình nữa mùa hơi nám mình cao về cái เงาะตะเรียนเลยนะมาโตแป๊บแต่ยงตังไม่โตนะทุกคนเนาะเาทุกคนชมท,ทุกคนเงาะตเรียนทุกคนเอาหมดาเต็มมาแลวตะเรียนใบมันพร้อมแล้วนะทุกคนเนาะ แต่ว่าคนยังบวมเนาะคนยังบวอยากเอาเนาะอยากได้เท้ายเนาะตอนนี้ก็เริ่มเห็นแล้วทุกคนกาดอกทั้งหมดช่วงนี้มันเป็นตัวเล่นยากเนาะเอาของบวอยากเอาเนาะทุกคนเนาะโดด

còn này nhau một hiện là được rồi nọ. thế mà họ tôm ra đọp này ôi khổ lại đây. nông sản pì sẹo ngọn này nọ, khó lông này pì cãi này, đọp họ thế mà lông bận nọ. nãy giờ nằm một kho. oh, chân này kìa, dễ dễ thưa quân ơi, đọp tép bay một เป็นไปฮอตกิ้งน้อยกิ้งเล็กบนยอดเราพาชมประมาณนี ý, น้นะทุกคนเนาะเดี๋ยวอ่นพาจีมาต่อแปรให้ทุกคนเบิ่งเนาะแล้วจอนที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนเนาะไม่ได้ให้เบิงเงแปรตอนตอ่ะเนาะมันมีขาฟ้อง hai nám nữa con. Nó. hai năm Hai đây thì là thẻo nó con ạ. Nó. ตีกัน,นกับน,น้องๆทุกคนขอตันเนี่ยอยู่ไกล ấy. มันจะจุกันเลยเนาะเราต้องทำนี้นะทุกคนนะถ้าเราทำอย่างนี้ Nằm ở thịnh đó Độ ngoài là cái lô không mất đủ ra nữa, lên 2 thôi lên cao 10 tôn thôi เดิเปิดทีละปากน้ำมันโมแห้งเนาะใช้น้ำประปาเนาะไบบนี้เลยห่างเลยนะคนอ่ะอาชีพเนี่ยไปครั้งหนึ่งเนาะดึงยอดแต่พอดึงยอดมาแล้วดอกออกเนาะ คนเปิดน้ำล่ะเอ้ยนางก็คือพี่นางยังใก่กันดลยนี่น่ะ,นนนะถ้าเปิดแถวแถวไหม น้ำกำลังแรงนะทุกคน,น,นเนาะกระชีมีประมอาณนี้นนทุกคนเนาะกระพากโกยไลค์กดแจร์กติดตามเนาะมาลุ้นนำกันว่าห้าวชีเอาคลิปยังลงเนาะตนาไปเนาะ các bộ mô mình nhận lại nó là sờ bài đi nhé chứ cái này là khi nào nào